กี่ยวกับ Dyson Sphere เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นสิ่งที่วงการดาราศาสตร์เนี่ยตื่นตัวกันมากในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมา คือเราเคยคุยเรื่องนี้กันแล้วเมื่อปีที่แล้วนะ Dyson Sphere ก็คือเป็นวัตถุทรงกลมที่เอาไว้ล้อมรอบดาวฤกษ์ทั้งดวง เพื่อจะกักเก็บพลังงานเอามาใช้นะครับ ซึ่งตอนที่เราคุยกันเนี่ยเราก็คุยกันนะว่ามันจะเป็นจริงได้หรือเปล่านะเพราะว่ามันโอ้โหเป็นอะไรที่ใหญ่มากเลยนะเอาของที่ไปห้อมล้อมดาวฤกษ์ทั้งดวงนะครับ มันเป็นอะไรที่เกินจินตนาการมาก แต่ปรากฏว่ามีงานวิจัยนะตีพิมพ์ในวารสารที่มีการ peer review แล้วนะเป็นวารสารดาราศาสตร์ชั้นนำของโลกเลยนะมีการค้นพบดาว7ดวง ที่เชื่อว่ามีนวัตกรรมของเอเลี่ยนที่เรียกว่า Dyson Sphere แล้ว คือ Dyson Sphere เนี่ยมนุษย์สร้างไม่ได้แน่นอนนะครับ จะนึกถึงเราจะเอาอะไรไปครอบดวงอาทิตย์เนี่ย มนุษย์เรายังไม่มีวิธีการขนาดนั้นนะแต่เขาไปพบว่ามีดาว7ดวงที่เชื่อว่า อาจจะมีนวัตกรรมนี้ ซึ่งถ้าเกิดมีนวัตกรรมนี้ขึ้นมา มันต้องไม่ใช่มนุษย์ต้องเป็นเอเลี่ยนแน่นอนนะครับนี่เดี๋ยวไปดู
อืม
ชมหน้าของงานวิจัยตัวนี้นี่ฮะ ตีพิมพ์ในวารสาร Monthly Notice of Royal Astronomical Society นะครับ อันนี้เป็นวารสารทางดาราศาสตร์ชั้นนำเลยนะครับ
ครับ
ตีพิมพ์ครั้งแรกอะตอนสมัยรัชกาลที่3เลยนะ เกือบ200 ปีแล้วนะฮะคือยาวนานมากเขาศึกษาเรื่องนี้มาตั้งแต่เกือบ200 ปีที่แล้วนะเขาไปศึกษามาว่าในกาแล็กซี่ของเราเนี่ยทางช้างเผือกมีดาวอยู่7ดวงนะครับ ที่คาดว่านะจะมี Dyson Sphere เขาเลือกเป็นแคนดิเดตมานะจาก5ล้านกว่าดวงเลยเขาบอกมี7ดวงเนี่ย คาดว่าจะมีโครงสร้างเรียกว่า Dyson Sphere อยู่นะอันนี้ผ่านการ peer review แล้วนะ ออกมานะครับ ซึ่งพอมีงานวิจัยนี้ออกมาเนี่ยโหทางสื่อในต่างประเทศก็ไม่ช้าครับเอาไปรายงานเลยบอกเนี่ยพบหลักฐานนะว่ามันเป็นโครงสร้างขนาดยักษ์ที่เอเลี่ยนสร้างขึ้นหรือเปล่านะนักวิจัยเนี่ยเขา ค้นพบแล้วนะ นี่อันนี้ก็บอกนะมีดาว7ดวงนะครับ เชื่อว่าจะถูกห้อมล้อมโดยสิ่งเรียกว่า Dyson Sphere นะครับ ก่อนจะเข้าใจว่า Dyson Sphere มันทำหน้าที่อย่างไรโครงสร้างเป็นอย่างไรต้องเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งก่อน เขาเรียกว่า Kardashev Scale Kardashev Scale เนี่ยเป็น มาตรวัดความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีจากความสามารถในการใช้พลังงาน อันนี้เป็นแนวคิดมาตั้งแต่ปี 1964 ก็คือครบรอบ 60 ปีพอดีนะโดยนิโคไล คาร์ดาเชฟ นักดาราศาสตร์ชาวรัสเซียนะ เขาออกเป็น3 type นะครับ Type 1 Type 2 Type 3 Type 1เนี่ยก็คือความสามารถในการใช้พลังงานทั้งหมดจากดาวเคราะห์นะ Type 2 คือความสามารถในการใช้พลังงานทั้งหมดจากดาวฤกษ์ ถ้าเราก็หมายถึงดวงอาทิตย์นั่นเอง ส่วน Type 3 ก็คือสามารถใช้พลังงานทั้งหมดจากกาแล็กซี่ทั้งกาแล็กซี่เลยนะครับ คือทางนิโคไลคาร์ดาเชฟเขาบอกว่านะเนื่องจากอารยธรรมของโลกมนุษย์เนี่ยมีอายุที่สั้นมากนะครับ ก็คือมีโลกเรามาเนี่ยแค่ประมาณ 4,000 ล้านปีเท่านั้นเอง เทียบกับอายุของเอกภพเนี่ย 13,000 ล้านกว่าๆกับ 14,000 เนี่ยก็คือแค่1ใน3ของอายุจักรวาลเท่านั้นเองนะ
ครับ
จึงอาจจะมีอารยธรรมอื่นๆที่มีสิ่งมีชีวิตที่มีคุณปัญญามากกว่ามนุษย์นะมีความสามารถในการดึงพลังงานจากดาวเคราะห์ของตัวเองหรือดาวฤกษ์ในระบบของตัวเองได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่วัดเลยว่าอารยธรรมจะก้าวหน้าอย่างไรขึ้นอยู่กับความสามารถในการดึงเอาพลังงานมาใช้นั่นเองคำถามคือแล้วโลกเราตอนนี้ล่ะอยู่ในระดับไหนนะครับ เขาก็มีการวัดเหมือนกันของเรานี่ยังไม่อยู่ type 1เลยนะ ของเรานี่อยู่แค่ type 0นะครับก็คือ 0.7 เท่านั้นเองนะครับคือถ้าจะทำให้ถึง type 1ได้เนี่ย เราต้องสามารถควบคุมพลังงานทั้งหมดบนโลกเช่นแผ่นดินไหวสึนามิภูเขาไฟระเบิดเนี่ยเราต้องสามารถเอาพลังงานเหล่านี้มาใช้ได้นะครับซึ่งตอนนี้แม้แต่การคำนวณว่าจะเกิดแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดสึนามิเมื่อไหร่เนี่ยยังทำไม่ค่อยได้เลยนะ ถ้ารู้เนี่ยเราต้องหนีก่อนนะตอนนี้อย่างมากแค่นั้นครับแต่การที่จะสามารถควบคุมพลังงานเหล่านี้ได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ในปัจจุบันอย่างมากนะซึ่งเขาคาดไปถึงปี 2040 ก็ยังไม่ถึง1เลยนะ ซึ่งแต่ละเลเวลเนี่ยพลังงานที่ได้มาเนี่ยมันต่างกันมากเลยนะอย่างเลเวล1เนี่ยพลังงานเนี่ยคือ10ยกกำลัง16วัตต์ เลเวล2 10ยกกำลัง26วัตต์ เลเวล3คือ10ยกกำลัง36วัตต์เนี่ยตัวเลขเนี่ยอาจจะดูแค่หลัก10นะแต่ละเลเวลพลังงานมันต่างกันหมื่นล้านเท่า พลังงานจากโลกทั้งดวงนะพลังงานจากดวงอาทิตย์ทั้งดวงแล้วก็พลังงานจากดาวฤกษ์หลุมดำทุกอย่างในกาแล็กซี่เนี่ย ทั้ง3เลเวลเนี่ยต่างกันมากเลยความสามารถในการจะไปถึงเลเวล1ของเราเนี่ยอาจจะพอจินตนาการได้นะว่าอนาคตเราอาจจะไปถึงได้นะแต่ถ้าแบบเลเวล2เนี่ยที่เอาพลังงานจากทั้งดาวฤกษ์มันเป็นอะไรที่เหนือจินตนาการมากแต่เขาก็พยายามจะคิดถึงสิ่งเหล่านี้อยู่ก็คือเป็นที่มาของ Dyson Sphere นั่นเองนี่คือรูปทรงของ Dyson Sphere ที่ทางศิลปินเขาจินตนาการขึ้นมาก็คือเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบดาวฤกษ์ทั้งดวงอันนี้ลองนึกถึงดวงอาทิตย์นะครับมีคนสร้างสิ่งนี้ล้อมรอบดวงอาทิตย์ทั้งดวงแล้วเพื่อกักเก็บพลังงานเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดค้นโดยฟรีแมนไดสันเป็นนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษคิดค้นมาเมื่อปี 1960 ก็คือ 4 ปีก่อนมีการคิดค้นคาร์ดาเชฟสเกลนั่นเองนะครับเขาก็มองว่าการสำรวจอวกาศเนี่ยต้องใช้พลังงานมากนะครับดังนั้นแค่พลังงานจากดาวเคราะห์เนี่ยมันไม่พอนะครับดังนั้นจึงต้องมีการดึงเอาพลังงานจากดาวฤกษ์มาโดยตรงนะครับ แทนที่จะรับจากแสงที่ส่องมาจากดาวฤกษ์เนี่ยมันอาจจะไม่พอเราต้องไปดึงเอาพลังงานจากดาวฤกษ์มาโดยตรงเลยเขาก็มองว่าถ้าเกิดมีการสร้างสิ่งนี้มันต้องไม่ใช่มนุษย์แน่นะถ้ามีหลักฐานว่ามีสิ่งนี้อยู่ก็น่าจะเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตในระดับอารยธรรม Type 2 เกิดขึ้นแล้วในจักรวาลของเรา ซึ่งฟรีแมนไดสันให้แนวคิดเกี่ยวกับการค้นหาด้วยนะครับว่าเราจะมีเบาะแสในการค้นหาได้ไหมว่ามีสิ่งนี้ในจักรวาลหรือเปล่าเขาบอกว่าดาวเหล่านี้นะครับที่ถูกสิ่งก่อสร้างใหญ่ๆห้อมล้อมเนี่ย แสงเขาอาจจะไม่ส่องสว่างมากแต่จะมีสิ่งหนึ่งเล็ดลอดออกมาคือพลังงานแสงทั้งหมดเนี่ยจะถูก Dyson Sphere เก็บไว้หมดเลยนะครับแต่จะมีรังสีอันหนึ่งที่มันลอดออกมาได้คือรังสี far infrared นั่นเอง ซึ่งทางฟรีแมนไดสันบอกว่าถ้าจะมีดาวสักดวงนะครับที่แสงอาจจะหรี่แต่ว่าการปล่อยรังสี far infrared ออกมาเยอะเนี่ยนี่อาจจะเป็นหลักฐานการมีอยู่ของ Dyson Sphere ก็ได้นะครับ และถ้าเกิดมี Dyson Sphere จริงอารยธรรมระดับ Type 2 ในนอกโลกก็อาจจะมีจริงก็ได้นะเป็นที่มาของโปรเจกต์นี้นะ โปรเจกต์ Hephaestus นั่นเองนะนี่เป็นกลุ่มนักวิทยาศาสตร์นะที่มีแนวคิดในการหาสิ่งมีชีวิตภูมิปัญญานอกโลกที่ต่างไปที่ผ่านมาล่ะเราจะตรวจสอบสิ่งที่เรียกว่าสัญญาณนะจากต่างดาวเช่นสัญญาณวิทยุอะไรพวกเนี้ยแต่ของโปรเจกต์เนี้ยเขาจะไปดูสิ่งที่ว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่บ่งบอกว่ามันมีอารยธรรมภูมิปัญญาอยู่นอกโลกนะก็เป็นที่มาของการตามหา Dyson Sphere ตามแนวคิดของฟรีแมนไดสันนั่นเอง นะเนี่ยเป็นที่มาของงานวิจัยตัวนี้ที่รับการตีพิมพ์แล้ว peer review แล้วนะเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะ2 เดือนที่แล้วนี่เอง ขอบข่ายในการตรวจสอบของเขาเนี่ยเขาใช้แหล่งข้อมูลด้วยกัน3แหล่งก็คือ ดาวเทียมของไกอานะองค์การอวกาศยุโรป กล้องโทรทัศน์อวกาศไวส์ขององค์การนาซาแล้วก็แผนที่อวกาศของโครงการ 2MASS นะที่แสดงวัตถุท้องฟ้ามากกว่า300ล้านดวงนะครับ ขอบเขตในการสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ระยะทางที่300พาเซก ก็เป็นหน่วยวัดของกาแล็กซีนั่นเองการวัดแต่ละพื้นที่เนี่ยหน่วยจะไม่เท่ากันอย่างเราวัดพื้นที่ในห้องก็ใช้หลักเมตรถ้าพื้นที่จากบ้านไปที่ทำงานก็เป็นกิโลเมตรแต่ถ้าวัดระยะจากดวงดาวในระดับกาแล็กซีเนี่ยก็ต้องมีการคิดค้นหน่วยวัดขึ้นมาใหม่เรียกว่าพาเซกนั่นเองนะ1พาเซกเท่ากับ 3.26 ปีแสง ถ้าเทียบเป็นกิโลเมตรก็คือประมาณ 30.9 ล้านล้านกิโลเมตรคือถ้าเกิดใช้หลักกิโลเมตรเนี่ยโอ้โหตัวเลขมันจะเยอะมากก็เลยคิดขึ้นมาก็เป็นพาเซกนั่นเองนะ เอาเทียบง่ายๆอย่างดาวฤกษ์ที่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดนะครับ มีระยะทางอยู่ที่ 1.3 พาเซก ถ้าเทียบเป็นกิโลเมตรก็คือประมาณ 40 ล้านล้านกิโลเมตรดูเป็นพาเซกเนี่ยดูใกล้มากเลยนะแค่ 1.3 เองแต่เป็นกิโลเมตรเนี่ยโอ้โหไกลมากๆนะเขาบอกว่าดวงดาวที่เรามองเห็นบนท้องฟ้าโดยตาเปล่าเนี่ยส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณหลัก 200-400 พาเซกนะ แต่ถ้าคิดเป็นกิโลเมตรก็โอ้โหไกลมากๆนะครับในการทดลองครั้งนี้ระยะทางในการสำรวจก็คือประมาณ300พาเซกเทียบเป็นปีแสงก็คือ 1,000 ปีแสงนั่นเอง มีดวงดาวที่เขาสำรวจอยู่ประมาณ5ล้านดวงเป็นดาวฤกษ์นะฮะ แล้วเขาก็ทำการตรวจสอบโดยมี criteria ในการวัดอันแรกเลยก็คือการแผ่รังสีฟาร์อินฟราเรดนั่นเองจากตอนแรก5ล้านดวงนะก็ลดลงมาเหลือหลัก 300,000 นะ เหลือมาหลักหมื่นหลักพันลงมาเรื่อยๆนะจนถึงสุดท้ายเหลือแคนดิเดตสุดท้ายเข้ารอบสุดท้ายอยู่7ดวงด้วยกันนะโดยทั้ง7ดวงนะครับมีฐานะเหมือนกันหมดเลยก็คือดาวแคระแดง เป็นดาวฤกษ์ที่มีขนาดเล็กและมีอุณหภูมิต่ำเมื่อเทียบกับดาวฤกษ์ทั่วไป มันมีขนาดเล็กเนี่ยโอกาสที่จะสร้างโครงสร้างอะไรไปล้อมรอบมันเนี่ยก็อาจจะง่ายกว่าถ้าเป็นดาวฤกษ์ดวงใหญ่ๆแล้วก็การส่องแสงมันก็ไม่เยอะด้วยอาจจะมีความเป็นได้ว่ามีการสร้างโครงสร้างอะไรไปห่อหุ้มมันไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งพองานวิจัยออกมาเนี่ยทางผู้วิจัยเขาก็ออกมาเตือนเหมือนกันนะว่าอันนี้เป็นแค่แคนดิเดตนะครับไม่ใช่ยืนยันว่า7ดวงเนี่ยคือหลักฐานว่ามี Dyson Sphere แต่แน่นอนนะสื่อมวลชน ทั้งแวดวงวิทยาศาสตร์และสื่อมวลชนทั่วไป mainstream เนี่ยก็ เอาคำว่าเอเลี่ยนไปพาดหัวหมดเลยนะบอกเนี่ย มีการศึกษานะว่ามีการค้นพบความเป็นไปได้ว่าจะมี Dyson Sphere อาจจะมีเอเลี่ยนอยู่หรือเปล่านะฮะ ซึ่งในงานวิจัยถ้าใครไปดูในบทสรุปเนี่ยเขาก็ย้ำไว้แล้วนะฮะว่าสิ่งเหล่านี้ยังต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนดังนั้นการเอาไปตีความเนี่ยต้องระวังนะครับไม่ได้บอกว่าเนี่ยมันคือ Dyson Sphere แล้วนะ มันต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมนี่เขาแค่ยกตัวอย่าง7ดวงขึ้นมาคือถ้าจะมีการตรวจสอบการมีอยู่ของ Dyson Sphere ในอนาคตเนี่ยให้เริ่มจาก7ดวงนี้ก่อน เหมือนเขาตัด choice ให้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ยืนยันว่า7ดวงนี้จะใช่หรือเปล่าอาจจะเป็นอย่างอื่นเลยก็ได้นะครับ นอกจากนักวิทยาศาสตร์ของกลุ่มนี้เตือนแล้วว่ายังไม่ใช่นะก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะนักวิจัยอีกกลุ่มหนึ่งออกมาตีพิมพ์งานวิจัยศึกษา7 candidate นี้เหมือนกันนะครับเผยแพร่ทางวารสาร arXiv แต่ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแค่ preprint เนี่ยยังไม่มีการตรวจสอบ เหมือนอันแรกอันแรกน่าเชื่อถือกว่าแต่อันเนี้ยมาทีหลังนะครับ แต่ถ้าไปดูรายชื่อทั้ง3คนที่เป็นเจ้าของงานวิจัยเนี่ยเป็นนักดาราศาสตร์ที่ดังทั้ง3คนเลยนะที่ผมดูแล้วเนี่ยมีประวัติน่าเชื่อถือทั้ง3คนเลยเขาไปตรวจสอบความเป็นไปได้ของ7ดวงที่อ้างว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็น Dyson Sphere นะครับเขาบอก3ดวงเนี่ยที่เขาดูแล้วมันไม่น่าจะใช่หลักฐานการมีอยู่ของ Dyson Sphere แล้วมันคืออะไรนะเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า hot dog ฟังไม่ผิดครับ hot dog จริงๆนะแต่ hot dog ในที่นี้นะ มันเป็นตัวย่ออย่างคำว่า hot เนี่ยนะ hot เนี่ยความหมายตรงตัวเลยคือร้อนนะ แต่ dog เนี่ย dog เนี่ยเป็นคำย่อมาจากคำว่า dust obscure galaxy นะฮะเป็นกาแล็กซี่ที่ห่อหุ้มด้วยฝุ่นนั่นเองนะครับเขาบอกเป็นควาซ่าชนิดหนึ่งควาซ่าคืออะไรนะครับ นี่คือรูปภาพถ่ายของควาซ่าที่สว่างที่สุดที่กล้องอวกาศฮับเบิลถ่ายไว้ได้นะ ควาซ่าเนี่ยก็เป็นจุดใจกลางของกาแล็กซี่นั่นเองนะครับกาแล็กซี่ไหนที่มีควาซ่าเนี่ยจะมีความสว่างมากตรงใจกลางนะซึ่ง hot dog เนี่ยนะ Hot Dust Obscure Galaxy เนี่ยก็เป็นควาซ่าชนิดหนึ่งเหมือนกันนะในใจกลางของเจ้า hot dog เนี่ยนะครับมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าหลุมดำมวลยิ่งยวดนะครับหรือ Supermassive Black Hole นั่นเอง ที่จะปล่อยรังสีอินฟราเรดจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ในอัตราส่วนที่มากกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกถึง1,000 เท่า อันนี้คือภาพถ่ายของ Hot Dust Obscure Galaxy หรือ Hot Dog เนี่ยนะทำให้เจ้ากาแล็กซี่เหล่านี้เป็นกาแล็กซี่ที่สว่างที่สุดในเอกภพเลยนะ แต่เนื่องจากเจ้า Hot Dust Obscure Galaxy เนี่ยจะห้อมล้อมไปด้วยก๊าซและฝุ่นจำนวนมากตามชื่อของมันนั่นเองนะทำให้แสงจาก Hot Dog เนี่ยจึงถูกบดบังเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะครับคือมาตัวมันเนี่ยสว่างแต่ว่าสิ่งที่ห้อมล้อมมันฝุ่นมันเยอะนะครับ แม้มันจะปล่อยรังสีไฟอินฟราเรดออกมาเยอะนะแต่ความสว่างของมันจะน้อยกว่ากาแล็กซี่ทั่วไป นี่ก็เข้า concept ของการตามหา Dyson Sphere ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เขาค้นพบว่า3ดวงเนี่ยอาจจะเป็น hot dog หรือเปล่านะ ส่วนอีก4ดวงล่ะเขาบอกว่าก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันว่ามันจะเป็น Hot Dust Obscure Galaxy เช่นเดียวกันนะครับนี่มีงานวิจัยออกมาอธิบายเพิ่มเติมนะว่าสิ่งที่ทางโปรเจกต์นั้นเขาค้นพบว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งย้อนไป10ปีที่แล้วนะครับมันมีการศึกษาอะไรแบบนี้เหมือนกันกับสิ่งที่เรียกว่าดาวที่ชื่อว่า Tabby Star นะ KIC 8462852 หรือที่คนทั่วไปรู้จักว่า Tabby Star อันนี้เป็นดาวฤกษ์นะครับที่มีขนาดใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ 50% แต่อยู่ไกลมากครับ 450 พาร์เซกไกลกว่าที่โครงการนี้เขาสำรวจอีกนะครับ เขาบอกว่าเป็นดาวที่ประหลาดที่สุดในจักรวาลนะครับตั้งชื่อไว้แบบนี้เพราะว่า ในช่วงของการส่องสว่างนะครับมีอยู่ 22% ที่อยู่ดีมันหรี่ลง หรี่แสงลงโดยไม่ทราบสาเหตุก็มีคนตั้งสมมติฐานมากมายว่ามันเป็นเพราะอะไรหนึ่งในนั้นก็บอกว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าช่วงที่หรี่แสงลงเนี่ยมันมีการใช้ Dyson Sphere ครอบดาวดวงนี้อยู่ช่วงที่พยายามจะดึงพลังงานแสงมาใช้ก็คือช่วงที่มันปิดอยู่นะแล้วพอเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะ พอเปิดขึ้นมาก็สว่างอีกครั้งหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในทฤษฎีที่คนพยายามจะตั้งสมมติฐานกับการหรี่แสงของดาวดวงนี้นะนำไปสู่โครงการที่เรียรายเงินบริจาคเพื่อในการตรวจสอบเพิ่มเติมนะแต่ตอนหลังก็มีการค้นพบว่า สาเหตุในการหรี่แสงมันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นโดยมีวิทยาการของสิ่งมีชีวิตต่างดาวแต่อย่างใดแต่มันเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติก็คือเกิดจากฝุ่นอวกาศนั่นเองนะครับ ซึ่งคนที่ชี้แจงเรื่องนี้ก็คือ นักวิทยาศาสตร์ท่านนี้ครับทาเบต้าโบยาเจียนนะครับนักดาราศาสตร์ชาวอเมริกันผู้ศึกษาปรากฏการณ์ของดาว Tabby Star และเป็นที่มาของการตั้งชื่อตามเธอนั่นเอง เธอก็อธิบายว่าหากดาว Tabby Star ถูกบดบังด้วยวัตถุทึบแสงนะครับ แสงสีฟ้าและแสงสีแดงจะถูกบดบังทั้งหมดเลยพร้อมๆกันนะ แต่ในกรณีของ Tabby Star เนี่ยเมื่อตอนที่เขาหรี่แสงลงนะครับเพราะว่าแสงสีฟ้าเนี่ยถูกบดบังมากกว่าแสงสีแดงซะอย่างนั้นนะฮะ จึงเชื่อว่าสิ่งที่บดบัง Tabby Star ต้องเป็นวัตถุที่ไม่ทึบแสงเช่นฝุ่นอวกาศอย่างอันเนี้ยเขามีศิลปินเขาจำลองขึ้นมา เนี่ยเป็นการถูกบังแสงโดยสิ่งที่ไม่ทึบแสงเช่นฝุ่นอวกาศไม่น่าจะเป็นวัตถุทึบแสงเช่นดาวเคราะห์หรือสิ่งที่เรียกว่า Dyson Sphere แต่อย่างใดนะครับ ก็เคยมีการศึกษาความเป็นไปได้ของ Dyson Sphere กับดาวฤกษ์เมื่อ10ปีที่แล้วนะครับ มาถึงปีนี้ก็ยังมีการศึกษาอยู่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนที่จะเชื่อได้ว่ามันมีอยู่จริงๆนะ Dyson Sphere นะ พอไปถามในแวดวงวิทยาศาสตร์คือข่าวนี้เป็นข่าวดังมากในต่างประเทศก็มีนักวิทยาศาสตร์หลายคนออกมาให้ความเห็นอย่างคนนี้นิวเดกราสไทสันนะ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์และนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่น่าจะดังที่สุดในโลกแล้วนะเขาก็ทำคอนเทนต์นี้เหมือนกันนะอธิบายเรื่องเหล่านี้อีกคนหนึ่ง เจนน่าเลวินนะครับศาสตราจารย์วิชาฟิสิกส์และดาราศาสตร์ของมหาลัยโคลัมเบียนะก็ไปออกรายการข่าวของ NBC อธิบายเรื่องเหล่านี้เหมือนกันคือต้องบอกว่าสองคนเนี้ยเขาไม่ได้ฟันธงนะหรือชี้ชัดไปเลยว่าจริงหรือไม่จริงนะ คือเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยการจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรมันต้องมีเหตุผลมายืนยันทั้งสองอย่างต้องบอกว่าตอนนี้เหตุผลในการเชื่อว่ามี Dyson Sphere ก็ยังไม่เพียงพอเหตุผลในการบอกว่ามันไม่อยู่จริงก็ไม่เพียงพออีกนะครับคือเขาจะไม่ฟันธงว่ามันมีจริงหรือไม่มีจริงแต่เขาจะให้ความเห็นจากข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้นะอย่างของ Neil deGrasse Tyson เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นฝุ่นอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าสื่อเนี่ยอยากได้คำว่าเอเลี่ยนเหลือเกินนะครับก็เลยกลายเป็นข่าวดังไปโดยใช้คำว่าเอเลี่ยนพาดหัวนะสำหรับเขาเนี่ยคลิปเนี้ยความยาวประมาณ11นาทีนะเขาไม่ได้บอกนะว่ามีหรือไม่มีนะแต่ไปดูจากคอมเมนต์เนี่ยเขาบอกว่าความเห็นของ
ครับ
Neil deGrasse Tyson เนี่ยก็คือ 11 minute no ก็คือไม่จริงแหละนะแต่เขาไม่ได้พูดตรงๆนะแต่เหตุผลที่พูดมาเนี่ยเขาอธิบายว่ามันอาจจะเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในอวกาศอย่างเช่นเป็นพวกของฝุ่นหรือเปล่านะครับ ส่วนของเจนน่าเลวินเนี่ยเขาก็ให้เหตุผลหลายๆอย่างนะว่ามันมีความเป็นไปได้หลายอย่างเช่นกิจกรรมของดาวฤกษ์อายุน้อยอาจจะมีพวกการปล่อยรังสีออกมาหรือว่ามีฝุ่นอะไรออกมาแล้วผู้สื่อข่าวก็ถามเธอด้วยนะว่าแล้วสำหรับคุณล่ะนะคุณสอนวิชาเกี่ยวกับดาราศาสตร์ฟิสิกส์เนี่ยนะคุณเชื่อไหมว่ามีสิ่งที่เรียกว่า
ครับ
Dyson Sphere อยู่เนี่ย เธอก็ตอบอย่างชัดเจนเลยว่าเธอเองก็ไม่เชื่อว่าจะมีสิ่งนั้นอยู่นะ
อืม อืม
เหตุผลที่เธอใช้ก็คือเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมามองเราเนี่ยมนุษยชาติของเราเนี่ยหลังจากที่เราผ่านยุคของปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้วมีความเจริญก้าวหน้านะแนวโน้มในอนาคตเนี่ยมันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมามันจะย้อนกลับมาทำร้ายมนุษยชาติของเราเอง เช่นการเกิดมาของโลกเดือดโลกร้อนนะครับภัยสงครามนิวเคลียร์อะไรเหล่านี้มันกลายเป็นว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาแทนที่จะทำให้เราพัฒนาต่อไปกลายเป็นว่าย้อนมาทำร้ายเราซะเองนะ นี่เป็นมุมมองของนักดาราศาสตร์นะไม่ใช่คนรณรงค์สิ่งแวดล้อมนะนี่คือนักดาราศาสตร์ออกมาพูดเลยนะในความรู้สึกของเธอเนี่ยมันไม่แน่จะเป็นแนวนั้นนะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานะอารยธรรมอื่นนอกโลกเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นแบบเดียวกันดังนั้นเรื่องของ Dyson Sphere เนี่ยเธออาจจะไม่เชื่อว่ามีอยู่จริงนะนอกจากนี้พอไปถามนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนต้นคิดเนี่ยฟรีแมนไดสันเนี่ย ไอสิ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดขึ้นมานะครับไอทรงแบบรูปธรรมที่เราเห็นเนี่ยเป็นสิ่งที่ศิลปินเขาจินตนาการขึ้นมา พอไปเอารูปนี้ไปให้ฟรีแมนไดสันเขาบอกเป็นไปไม่ได้นะครับจะเป็นไปได้ยังไงโครงสร้างใหญ่ขนาดนี้
อืม
นะหรือแม้แต่เป็นอีกแบบหนึ่งคือ
อืม
Dyson Ring ก็คือไม่ได้ใหญ่ขนาดเอาไปคลุมทั้งหมดนะทำเป็นเหมือนวงแหวนล้อมรอบ ฟรีแมนไดสันก็บอกอันนี้ก็ยังเป็นไปไม่ได้อยู่ลองนึกง่ายๆครับอย่าง มวลทั้งหมดในระบบสุริยะเรานะ 90% คือดวงอาทิตย์
ครับ
แล้วเราจะเอา material อะไรนะครับไปครอบเขาได้นะครับ ถ้าจะเอาเนี่ยก็ต้องไปเอาจากระบบสุริยะอื่นๆนะเพื่อมาทำสิ่งนี้มันกลายเป็นว่ามันเหมือนเป็นพาราดอกอย่างหนึ่งก็คือการที่จะมี
เออ
Dyson Sphere ได้คุณต้องมีแหล่งพลังงานของ Dyson Sphere ก่อน นะฮะถึงจะสร้างมันได้นะฮะ ก็กลายว่าอะไรจะเกิดก่อนกันล่ะนะฮะมันดูขัดแย้งกันมากนะซึ่ง ของฟรีแมนไดสันเขาบอกแนวคิดของเขาเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนี้ของเขาเนี่ยมันเป็นแค่นี้นะก็คือเหมือนว่ามีโซลาร์เซลล์ใหญ่ๆเนี่ย
อืม
ล้อมรอบอยู่ในวงโคจรของดาวฤกษ์แล้วก็ดึงพลังงานมาแค่นี้เองนะไม่ได้แบบไปปิดหมดเลย ในไอเดียจริงๆของฟรีแมนไดสันคือแค่นี้นะครับอันนี้คือยังพอเป็นไปได้อยู่บ้าง ดังนั้นไอ้สิ่งที่เขาจินตนาการมาเนี่ยมันก็ยังเป็นอะไรที่ยังต้องดูว่าจะเป็นไปได้หรือเปล่าซึ่งเรื่องของ Kardashev Scale เรื่องของ Dyson Sphere เนี่ยเป็นแนวคิดที่มีมาตั้งแต่ประมาณ60ปีที่แล้วนะครับในยุคก่อนหน้านี้การใช้พลังงานของเราเนี่ยเน้นการใช้พลังงานเยอะๆเพื่อพัฒนาเทคโนโลยีนะ ดูง่ายๆอย่างคอมพิวเตอร์สมัยก่อนนะโอ้โหเป็นห้องห้องหนึ่งเลยนะเดี๋ยวนี้มันเหลือแค่มือเราแค่มือเดียวก็จับไว้ได้แล้วนะ
ครับ
แนวโน้มในทุกวันนี้มันเน้นการใช้พลังงานลดลงแต่ได้ประสิทธิผลมากขึ้นนะ
อืม ครับ
ดังนั้นแนวคิดของ Dyson Sphere เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่คนยุคหนึ่งคิดขึ้นมาแต่ในอนาคตเนี่ยรูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปนะ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดเรียกว่าสร้างโครงสร้างใหญ่ๆซึ่งถ้ามองถึงสิ่งมีชีวิตภูมิปัญญาต่างดาวที่เขาพัฒนามากกว่าเราอาจจะคิดนวัตกรรมที่ดึงพลังงานมาใช้โดยไม่ต้องสร้างสิ่งใหญ่แบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ต้องรอการศึกษาในอนาคตนะว่ามันจะเป็นแนวไหนกันแน่แต่สิ่งที่ศึกษาในวันนี้ที่เขาออกมาเป็นงานวิจัยก็คือเรื่องของความเป็นไปได้เฉยๆเรื่องของแคนดิเดตของสิ่งที่เชื่อว่าจะมี Dyson Sphere แต่ยังไม่ได้ชี้ชัดลงไปว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วในจักรวาลของเรานะครับดังนั้นการศึกษาเรื่องเหล่านี้ต้องรอการวิจัยที่มันแน่ชัดก่อนว่าตกลงมันเป็นอะไรกันแน่นะเพื่อจะทำให้เราเรียนรู้เรื่องเหล่านี้อย่างถูกต้องนั่นเองครับก็ไม่น่าเชื่อนะว่าปีที่แล้วคุยกันถึง Dyson Sphere เป็นอะไรที่โห จินตนาการมากไม่น่าเชื่อว่าจะมีการศึกษาและการวิจัยอันนี้ต้องชื่นชมนะก่อนจะบอกว่าจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราไม่รู้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยใน วงการเนี่ยเขามีการศึกษาอย่างเป็นระบบก่อนเรื่องนี้อยู่นะอาจจะทำให้เรา เข้าใกล้ถึงคำตอบได้มากขึ้นไม่ว่ามันจะมีจริงหรือไม่มีจริงก็แล้วแต่นะ
อานะครับคือบางทีเราจะคุ้นเคยกับที่แบบว่าจริงไม่จริงก็บอกมาเลยนะครับ <chuckles> มัน
มันก็แล้วแต่เรื่องนะ
ก็ ก็อยากจะบอกอะก็อยากจะบอกแต่ก่อนจะบอกได้อะ
อยากจะรู้อยากจะรู้
แต่ก่อนจะบอกได้มันก็ต้องศึกษาก่อน นะครับแล้วพอเวลาที่บอกว่ามันต้องศึกษาก่อนเนี่ย
ครับ
โอ้โฮแต่ละอย่างนะคือบางอย่างก็ใช้เวลาแป๊บเดียวเนาะก็ศึกษาได้ก็รู้แล้วก็บอกได้เลยว่ามันจริงหรือไม่จริงกันแน่
ครับ
แต่บางอย่างเนี่ยโอ้โฮใช้เวลาไม่น้อยเลยนะครับ ในการที่กว่าจะรู้ทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะครับนี่แหละคือส่วนหนึ่งของสิ่งที่โลกเราก็เจริญขึ้นมานี่แหละนะครับก็คือค่อยๆทำพิสูจน์พิสูจน์ต่อยอดต่อยอดพิสูจน์พิสูจน์พิสูจน์ต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ